ปิด A ก็จะเป็นสองสี ถ้าเปิด A สามสี
เหรอ
อืม
อย่างนี้เนาะ
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face.
ครับ สวัสดี ครับก็พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็พบกับผมนะครับ แต่ไม่ใช่บนที Triple M นะครับ ตอนนี้เราพบกันบนต้นทำดูนะครับ ซึ่งก็เป็นช่อง Channel ที่ผมเปิดขึ้นมาใหม่ โดยจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์แกดเจิตต่างๆ แล้วก็ทดลองใช้นู่นใช้นี่นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ใหม่ๆที่เอาเข้ามานะครับ เนื่องจากว่าผมอยากจะให้ ทรี Triple M นั้นเป็นช่องที่เป็นเรื่องของครอบครัวแล้วก็การท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับบางทีณตอนนี้มันค่อนข้างปนกันเยอะเกินไปนะครับ ผมเลยแยกออกมานะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับ เปิดตัวของเรานะครับ ก็เรามีทางผมเนี่ยก็มีอุ้ยโต๊ะทีของเยอะไปหน่อยโต๊ะทำงานผมนะครับ มีนี่ผมสั่งตัวนี้มานะครับ ตัวนี้นะครับคือ ลองดูใกล้ๆนะครับ มันคือโคมไฟดวงดาวนะครับ ซึ่งผมสั่งมาจากแอปส้มนะครับ สั่งมาให้ลูกสาวคนเล็กนะครับ ซึ่งมันถูกมากเลยนะครับ อันนี้แปดสิบห้าบาทนะครับ ก็ผมสั่งมาพร้อมกับอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ แล้วผมเห็นว่ามันถูกแล้วก็ลูกสาวเจ้าตัวเล็กเนี่ยถูกใจมากนะครับ ก็เลยอยากให้มาดูกันนะครับเพราะเปิดกล่องมาเนี่ยจริงๆก็มีห่อมีอะไรนะครับ ผมแกะออกมาแล้วนะครับ ผมให้ดูชิ้นส่วนมานิดนึงเออเราจะมาเจอกับเจ้านี่นะครับ แล้วก็มีสายนี่มาให้ด้วยนะครับ สายเนี่ยคือสายอะแดปเตอร์นะครับ ใช้อะแดปเตอร์ของโทรศัพท์นะครับ เพื่อเสียบแล้วก็เปิดไฟได้นะครับ ส่วนอันเนี้ยด้านล่างเนี่ยเป็นถ่านช่องใส่ถ่านนะครับ สาม เอ สี่ก้อน พอใส่แล้ว ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะมีครอบเนี่ยสองชั้น ครอบชั้นที่หนึ่งนะครับ ครอบชั้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ครอบชั้นที่สองนะครับ ครอบชั้นที่สองมีปุ่มนะครับลองดูตรงนี้นะครับ มีปุ่ม A B C แล้วนี่เป็นช่องใส่อะแดปเตอร์นะครับอ่ะมีนาดูให้พ่อหน่อยในในกล้องโอเคไหม
โอเค
อ่าโอเคนะครับ เห็นชัดไหม A นะอ่านี่ครับดูใกล้ๆ ปุ่ม A ปุ่ม B ปุ่ม C นะครับ แล้วก็รูใส่อะแดปเตอร์นะครับ เดี๋ยวนี้ให้ลูกสาวช่วยถ่ายนะครับตัวเล็ก แล้วก็ปุ่ม A พอกดแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ ปุ่ม A เป็นการเปิดไฟนะครับ เปิดปิดนะครับ ปุ่ม B กดแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ ปุ่ม B เป็นกดสลับสีนะครับ เห็นไหมฮะ กดเป็นแดงเขียวน้ำเงินนะครับ แล้วก็เปิดทุกสีเลยนะครับ อันนี้คือสีเขียวเขียวแดงครับ อันนี้เป็นน้ำเงินแดงออกมาเป็นอมม่วงนะครับ ก็จะสลับไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ก็งงเหมือนกันนะครับ แล้วปุ่มสุดท้ายปุ่ม C ปุ่ม C คือ ใช่ไหมหมุนใช่ไหมลูกอ่านะครับ คราวนี้ถามว่าไอ้ตัวครอบเนี่ยมีไว้ทำไมนะครับ ตัวครอบสองชั้นเนี่ยพอเราออกมาเนี่ยโอ้แสงมันแยงตาแสบตามากเลยนะครับ แสบตามากเลยนะครับ อันนี้ผมเอากล่องเขาเก็บไปก่อนนะ แสบตามากเลยนะครับ แต่นะครับ ขอเอฟเฟกต์หน่อยลูก
ฮะ
จัดการไปขอเอฟเฟกต์หน่อยนี่นะครับปั๊บนี่คือสิ่งที่ได้นะครับ ในกล้องเห็นชัดไหมลูก
เห็นเห็น
นะครับ ดูข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมหงายกล้องให้ดูด้านบนบนฝ้านะ โอ้โห
มีพระจันทร์ด้วย
เห็นไหมในกล้องในกล้องเห็นไหมลูก
มีพระจันทร์ เห็น
ในกล้องมองเห็นอยู่ใช่ไหมข้างบน
เห็นอยู่เห็นอยู่
อันนี้เพลินเพลินเลย
พระจันทร์
มีพระจันทร์ดาวนะครับ หมุน ตอนนี้การเอาเอาครอบออกเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมขอแบบมืดๆแล้วกันนะ โอเค การเอาครอบตัวนี้ออกนะครับ สีขาวออกเนี่ย มันจะแสบตา แต่ว่ามันได้เอฟเฟกต์คือแบบนี้นะครับ ก็อย่าไปมองโดยตรง แต่พอเราครอบไปปุ๊บ มันจะได้อีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับ รอบๆจะไม่มีแล้ว ก็จะเป็น
เป็นแสง
เป็นแสงโชว์ที่ตัวโคมอย่างเดียวนะครับ แล้วกับราคานี้คุ้มมากนะครับ ที่แอปส้มนะครับ ก็เป็นโคมไฟดวงดาวนะครับ ราคา แปดสิบห้าบาทนะครับอึ๊บอ่า เปิดไฟได้ลูกครับนี่นะครับปึ๊บโอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็แสดงความประทับใจ กับตัวนี้นะครับ กับเจ้าตัวเล็กนะครับ ให้เขาไปเล่นนะครับ นี่คนเล่นอยู่นี่ชอบใจมากนะครับ โอเคชอบชอบไหม
ชอบ
เดี๋ยวคืนนี้เปิดไหมเนี่ย โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ channel ของเราต้นทำดูนะครับ กับคลิปแรกนะครับ ในการรีวิวโคมไฟดวงดาวก็ต้องขอจบแล้วก็ขอลาไปเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์พวกเราด้วยนะ
I've been dreaming on in my head like I've seen it.
ครับเป็นกำลังใจพวกเราแล้ว
A life worth living is a life with meaning.
อย่างไรก็ตามอย่าลืมไปติดตาม ทรี Triple M ของพวกเราด้วย
I'll do what I love till my heart stops beating.
นะครับ ขอบคุณ ครับสวัสดีครับ